ครูปรากฏ
เอาละฮะกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเป็นพวกผมนะฮะ
ถ่ายได้อย่างไวและบอกให้กับประชาชน ตั้งแต่กลับมาเก็บเรียนสุข
เติ้ล KI นะครับก็วันนี้จะมาเล่นให้ดูนะฮะ
ปีนี้เป็นข้าวของราชอื่นๆ
วันนี้ผมไปเอามาจาก Viking T ฮะ
น้ำดื่ม
ไปเขามาสอนผมดาวน์โหลดนะฮะ นี่ครับกด Q ในการกดอุ้ยผมจะเจ๊แค่ชนะแล้วฮะหนึ่งครั้ง ไปดูเขาโหลดนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ที่เขาโหลดให้แล้วไปทำตามเขานะฮะ ผมไปทำตามเขามาโหลดฟรีนะฮะไม่ต้องเสียอะไร serial number อะไรนะฮะ ผมก็ใช้ serial number ปลอมนะฮะ โอเคมาเล่นให้ดู ตายตายตายอู้ตายตายมึงตายมึงตายว้าว ตายนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูสัก5ตานะฮะผมรอดไปแล้ว1ตา2ตาใช่ปะ มา นี่ ตาที่3ต้องชนะเว้ย ไม่ได้แล้วต้องชนะต้องชนะเอาตาย เอาเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหาย
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
แพ้อีกแล้ว บ้าเอ้ยมา
ซื้อนมดิบของสมาชิกสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเมืองราชบุรี
คราวนี้ตัวฟันต่อฟัน ชัว ตัว
และจังหวัดใกล้เคียงมาผลิตเป็นสินค้าตามหลักสูตรที่จังหวัดเช่นนมดิบ
ฟันต่อไป ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ วิกิ้งทีต่อ
ครีม นมผง นมพร้อมดื่มเนยแข็งโยเกิร์ต
นะฮะ 4 รอบเลยใช่ปะ
ครีม
ไม่รู้อ่ะ
เกษตรกรถือหุ้นส่วนเป็นเจ้าของ
แน่อันนี้เป็นรอบสุดท้ายก็แล้วกันนะฮะ 1 นาทีก็พอละ1
หลังกิจการเรือ
นาทีกว่าๆก็พอแล้วไปโหลดตามเขาได้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ spacebar ผมพังแล้วไม่ใช่แล้วรถเลย ไอ้บ้านี่ต้องใช้ spacebar มันบุกแล้ว วับ ตายตายตาย ชนะว่ะนี่ ชนะ ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะฮะเล่นแค่2 นาทีเฮ้ยเมื่อกี้ว่าจะ1 นาทีแล้ว ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปโหลดตามเขานะ บ๊ายบาย เฮ้ยขออีกมัน
คือ